มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สงกรานต์โพสต์คลิปคู่กับมายด์สุดพีค อุ๊งอิ๊งอดใจไม่ไหว โผล่เม้นแบบนี้ หลายคนต่างบอกว่าชอบสงกรานต์เตชะณรงค์เวอร์ชั่นใหม่หลังคบหาดูใจกับมายด์ณภัสสินะคะ ที่จะดูสดใสมากยิ่งขึ้น และเล่นโซเชียลเก่งมาก ทั้งถ่ายคลิปตัดต่อ พากย์เสียง เป็นหนุ่มโซเชียลมักทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักลงให้ชมกันบ่อยครั้งเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มสงกรานต์เอง โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยคลิปโมเมนต์วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาที่พาสาวมายด์ไปดินเนอร์ แต่เสียงพากย์แล้วก็การตัดคลิปฮาตลอดทั้งคลิปเลยล่ะค่ะ พร้อมแคปชั่นระบุว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์ วาเลนไทน์ พากินพาเที่ยว พากย์ไทย โดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมตลก โดยหนุ่มสงกรานต์ได้เข้ามาตอบกลับบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณครับท่านหัวหน้า สงกรานต์โพสต์คลิปคู่กับมายด์สุดพีค อุ๊งอิ๊งยังอดใจไม่ไหว โผล่เม้นงี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ